วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากคุณเคย่าชาวอเมริกันที่ย้ายมาอยู่เมืองไทย แล้วเธอก็บอกเลยว่ามี 4 สิ่งนิสัยที่ต้องปรับตัวครั้งใหญ่ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กๆ แต่มันก็กลายเป็น culture shock สำหรับเธอครับ ไปฟังกันเลยครับ เรื่องที่ 1 ครับการให้ทิป ที่อเมริกาเนี่ยการให้ทิปคือเรื่องใหญ่ครับ กินข้าวเสร็จแล้วไม่ให้ทิปเนี่ยมีดราม่าแน่ๆ แต่พอมาเป็นที่เมืองไทย คุณเคล่าบอกเลยว่า ถ้าให้ทิป คนไทยจะขอบคุณจากใจจริงมากๆเลยครับ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ถูกคาดหวัง เหมือนกับที่อเมริกา เธอเล่าไปหัวเราะไปว่า ว้าว ที่นี่เนี่ยมันไม่เหมือนบ้านฉันเลย เรื่องที่ 2 ครับก็คือน้ำเปล่าผสมน้ำแข็ง ที่อเมริกา การไปกินที่ร้านอาหาร น้ำเปล่าผสมน้ำแข็งเนี่ยมันจะฟรีครับ มาแบบอัตโนมัติเลย แต่ถ้าเป็นที่ไทย ถ้าสั่งน้ำเปล่าก็จะได้มาเป็นขวดครับ แล้วถ้าเผลอไปสั่งว่าน้ำเปล่าผสมน้ำแข็ง บางร้านก็จะมองว่าคุณอยากได้อะไรกันแน่ คือคุณเคล่าน่าจะหมายถึงว่าที่ไทยเนี่ยมันจะต้องสั่งน้ำแข็งแยกมาต่างหากนะครับ แล้วก็เสียตังค์เรื่องน้ำแข็งด้วย น้ำเปล่าก็ส่วนน้ำเปล่าน้ำแข็งก็ส่วนน้ำแข็งอย่างเงี้ย เรื่องที่ 3 ก็คือขนาดของอาหารครับ คุณเคล่าบอกเลยว่าที่อเมริกานะคืออาหารใหญ่ยักษ์มาก สั่งจานหนึ่งนะแบ่งกันได้ทั้งบ้าน แต่ที่ไทยเนี่ยขนาดมันจะเล็กลงกว่ามากเลยครับ เธอบอกว่ามันดีเลย เพราะว่าจะกินได้อิ่มพอดี ไม่ง่วงมาก ไม่ต้องหอบกลับบ้าน เรื่องที่ 4 ก็คือการใส่รองเท้าในบ้านครับ ที่อเมริกาเนี่ยการใส่รองเท้าในบ้านคือเรื่องปกติ แต่พอมาไทย คุณเคล่าเล่าว่าต้องปรับตัวใหญ่เลยครับ เพราะทุกที่ต้องถอดรองเท้า ไม่ว่าจะเป็นบ้าน ร้านค้า หรือแม้แต่ร้านอาหารบางแห่งครับ เขาจะไม่ให้ใส่รองเท้าเข้าไป เขาจะสั่งให้ถอดไว้ก่อน ตอนแรกเธอบอกว่ารู้สึกแปลกๆ แต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่ามันน่าเคารพ แล้วก็อบอุ่นมากๆเลยครับ และนี่มันก็คือสีนิสัยที่คุณเคล่าบอกว่า ต้องปรับตัวหลังจากย้ายมาไทย ฟังแล้วก็น่ารักดีครับ แล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างทางวัฒนธรรมได้ดีเลยครับ คลิปนี้ก็มีคอมเมนต์มาฝากกันนิดหน่อยครับ คนแรกครับมาจากท่านนี้ครับ เขียนคอมเมนต์ไว้ว่า น้ำแข็งมันมักไม่ได้มาจากน้ำกรองค่ะ ฉันอยากจะเสริมด้วยว่าคนไทยมีรายได้น้อยมาก ครูอาจจะได้เงินแค่ 500 ดอลลาร์ต่อเดือน โดยเฉลี่ยแล้วคนไทยไม่มีทางใช้ชีวิตแบบเดียวกับชาวต่างชาติได้เลย บางครั้งถ้าคุณอยากให้รางวัลใครสักคน เพราะเขาบริการดี พวกเขาจะซาบซึ้งมากๆอย่างที่คุณพูด แต่ในประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีวัฒนธรรมการให้ทิปค่ะ มีคนไทยเข้ามาเสริมด้วยครับ จริงๆ แล้วเครื่องทำน้ำแข็งทุกตัวจะต้องมีตัวกรองน้ำ ไม่งั้นน้ำไม่สะอาดจะทำให้เครื่องพังได้ ไปต่อกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติกันบ้างครับ อีกเรื่องที่ฉันอยากจะปรับตัวก็คือ การไม่ทิ้งกระดาษชำระลงชักโครก ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็มีคนเข้ามาตอบเต็มเลยครับ จริงๆ แล้วคุณก็ทิ้งได้นะ แต่ต้องเช็คให้แน่ใจว่ามันไม่หนาเกินไป อย่างพวก3ชั้น ถ้าไม่ใช้เยอะก็ไม่เป็นไร แค่อย่าบอกใครก็พอ มีคนเข้ามาเสริมครับ สกอตมี 3 แบบหลักๆ แยกด้วยสีบนแพ็กเกจ สีชมพูคือ 2 ชั้น ราคาถูกอันนี้ทิ้งได้ สีเขียวอ่อนหนากว่า สีเขียวเข้มก็คือหนา 3 ชั้น ถ้าใช้ในห้องน้ำสาธารณะ กระดาษชำระมันจะบางและหยาบอยู่แล้ว ยังไงก็ทิ้งได้ ชาวต่างชาติท่านถัดมาครับ คนนี้เข้ามาบอกว่า การถอดรองเท้าในร้านอาหารสำหรับฉันคงยาก ฉันทำได้แหละ แต่คงรู้สึกแปลกๆ ซึ่งคุณเคล่าก็ได้เข้ามาตอบครับ เข้าใจเลยค่ะ จริงๆ ไม่ใช่ทุกร้านอาหารหรอก แค่บางร้านเท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็มีคนคุยเรื่องนี้ยาวเลยครับ ฉันก็เหมือนกัน ฉันพก slipper ไปด้วย เพราะฉันรู้ว่าพื้นพวกนั้นอาจจะไม่สะอาดพอที่จะเดินเท้าเปล่า มีคนเข้ามาเสริมครับ คุณจะค่อยๆรู้เองทีหลัง การใส่รองเท้าในบ้าน ร้านอาหาร หรือสปา มันสกปรกจริงๆ ซึ่งก็มีบางคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองครับ ร้านอาหารส่วนใหญ่ที่นี่ บังคับให้คุณใส่รองเท้าเดินเข้าไปข้างใน มีแค่ร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านเท่านั้น ที่จะให้คุณถอดรองเท้า ซึ่งก็มีบางคนเข้ามาบอกเจ้าของช่องครับ การถอดรองเท้ามันไม่ใช่เรื่องของความเคารพ มันคือเรื่องของความสะอาด ซึ่งคุณเคย่าก็ได้เข้ามาตอบครับ ฉันไม่เคยบอกนะว่ามันคือเรื่องของความเคารพ ฉันแค่บอกว่ามันรู้สึกเหมือนเป็นการเคารพ แต่จริงๆ แล้วมันคือทั้งเรื่องความสะอาด และการแสดงความเกรงใจเจ้าของบ้าน หรือสถานที่ค่ะ ชาวต่างชาติคนถัดมาเขาก็พูดถึงเรื่องการให้ทิปแล้วนะครับ ใช่เลย วัฒนธรรมการให้ทิปที่อเมริกาเนี่ย มันควบคุมไม่อยู่แล้ว จ่ายทิปเพราะว่าแค่หยิบอาหารให้คุณเนี่ยนะ จ่ายเงินมาเสิร์ฟให้คุณ มันดูไร้สาระจริงๆ เคย่าคุณบอกเคล็ดลับได้ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับพวกเราจะเดินทางไปทางโน้น ขอบคุณมากนะ และช่วยทำคลิปต่อไปด้วย คนต่อมาก็พูดถึงปริมาณอาหารบ้างแล้วนะครับ ในอเมริกา เราจะกินอาหารจนกว่าจะหมดจาน แต่ถ้าขนาดมันเล็กลง มันก็ช่วยลดแรงกดดันที่จะทำให้อ้วนได้ และอีกอย่าง อาหารที่นี่มันไม่ได้ผ่านการแปรรูป แต่มันก็สดและอร่อยจริงๆ แค่ผ่านพ้นความไม่คุ้นเคย กับการที่อาหารแทบไม่มีน้ำตาล หรือสารปรุงแต่ง มันก็สนุกกับมื้ออาหารได้แล้ว บางคนก็มาเล่าประสบการณ์ให้ทิปของตัวเองครับ อย่างเช่นท่านนี้ครับ ฉันทำงานในร้านกาแฟที่สวีเดน และตกใจมาก เวลาเจอคนให้ทิป เพราะว่าที่นี่มันไม่มีใครเขาทำกัน ยังไม่ชินเลยค่ะ คุณเคย่าก็ได้เข้าไปตอบด้วยนะครับ การให้ทิปเป็นเรื่องใหญ่มากในวัฒนธรรมอเมริกัน หลายคนต้องพึ่งมัน และมันคือวิธีที่เราแสดงออกถึงความซาบซึ้ง ฉันก็เลยช็อกมาก ตอนที่มาไทย เรารู้ว่าการให้ทิปมันไม่ใช่เรื่องปกติที่นี่ ซึ่งก็มีบางคนที่เขาอยากให้ทิปเองอยู่แล้วนะครับ เขาบอกว่า บางร้านอาหารในไทย มีการบวกค่า service charge ลงไปในบิลอยู่แล้ว แต่ฉันรู้สึกว่ามันน้อยมากเลย ฉันมักจะให้ทิปเพิ่ม ถ้าฉันนั่งกินในร้าน ท่านนี้เองเขาก็ชอบให้ทิปเหมือนกันครับ เป็นคำแนะนำที่ดี ฉันเองก็ยังให้ทิป 10-15%อยู่ดี บางนิสัยมันเลิกยากจริงๆ ชาวต่างชาติคนถัดไปมาคุยเรื่องถอดรองเท้านะครับ ฉันอาศัยอยู่ที่เชียงราย ฉันถอดรองเท้าในบ้านตรงประตู แต่ภรรยาฉันไม่ชอบเลย แต่ฉันก็ไม่อยากจะวางรองเท้าไว้นอกบ้านหรอก เพราะว่ากลัวจะมีสัตว์เลื้อยคลาน ทุกสิ่งที่คุณพูดมามันถูกต้องเลย โดยเฉพาะเรื่องทิป เวลาทิปให้คนล้างรถ เขารู้สึกขอบคุณจริงๆ ตอนนี้พวกเขาจำรถฉันได้ด้วย และยังล้างรถให้สะอาดขึ้นอีกหน่อยด้วย คอมเมนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรื่อง culture shock หรือนิสัยที่ปรับตัวยากของคุณเคย่า เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักคลิปนะครับ คลิปนี้มันก็เป็นคลิปของชาวต่างชาติคนหนึ่งครับ ที่เขาก็โพสต์วิดีโอเกี่ยวกับประเทศไทยนี่แหละครับ แล้วเขาก็ได้รับคอมเมนต์ Don't Thai to me Don't Thai to me เต็มเลยครับ จนเขางงครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาก็แค่โพสต์คลิปเกี่ยวกับประเทศไทยเท่านั้นเองครับ เช่นมาเที่ยวไทย วัฒนธรรมไทย อะไรต่างๆ นานาไทยๆนี่แหละครับ แต่ประเทศข้างบ้านดันเดือดร้อนซะงั้นครับ ฝรั่งคนนี้ก็ได้ทำคลิปตอบโต้ Don't Thai to me เป็น Please Thai to me ครับ โดยใส่ชุดไทยฉ่ำๆไปเลยครับ ข้างบ้านเนี่ยดิ้นตายกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งคลิปนี้มันก็ยังไม่หยุดนะครับ มันก็ยังมี Don't Thai to me มาดิ้นอยู่ใต้คลิปอยู่ครับ แอดก็หยิบคอมเมนต์มาฝากทุกคนกันด้วยครับ กัมพูชาบอกว่ามันต้องการสันติภาพ แต่ประวัติศาสตร์ของเขานะมันบอกความจริง 2015 นะขัดแย้งกับเวียดนาม 2017 ก็ขัดแย้งกับลาว 2024 ขัดแย้งกับไทย อะไรกันที่คุณเรียกว่าสันติภาพนะ ซึ่งก็มีคนกัมพูชาเข้ามาตอบนะครับ เอาข่าวนี้มาจากไหนกันคนไทยเนี่ย กัมพูชาไม่เคยมีความขัดแย้งกับลาว และเวียดนามเลย มีแต่กับคนไทยนี่แหละ ปราสาทพระวิหารปี 2008 ปี 2011 และปีนี้ปี 2025 ปราสาทตาเมือนธม ซึ่งคนไทยก็ได้เข้าไปตอบกลับครับ จริงเหรอ เป็นข่าวกัมพูชาเหยียบธงเวียดนามนะครับ ซึ่งชาวกัมพูชาคนเดิมก็ได้เข้ามาตอบกลับนะครับ ไม่มีความขัดแย้ง ไม่มีการต่อสู้ สถานทูตเวียดนามก็ยังอยู่ในกัมพูชาอยู่เลย ซึ่งคนไทยก็ได้เข้ามาตอบกลับครับเป็นรูปภาพข่าว สุดท้ายพอเจอรูปภาพเจอข่าวเนี่ยก็ไม่ได้เข้ามาตอบแล้วนะครับ คนกัมพูชาคนนี้ก็หายเงียบไปเลยครับ คงไม่รู้จะพูดอะไรและมีหลักฐานขนาดนี้ คนถัดไปก็เป็นชาวเน็ตไทยครับมาชื่นชมนะครับ เป็นฝรั่งที่แต่งชุดไทยแล้วดูหล่อสมาร์ทมากเลยค่ะ คนถัดไปครับสำหรับคนไทยคำนี้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแย่เลย เพราะเราภูมิใจในความเป็นไทย แต่มันคือพวกเขาเองที่เจ็บใจทุกครั้งที่พวกเขาพูด คนถัดไปก็บอกว่า ขอบคุณมากจริง ๆ ที่เข้าใจสถานการณ์ระหว่างไทยกับกัมพูชา ฉันซาบซึ้งจริง ๆ ที่คุณสนับสนุนและรักคนไทย ในฐานะคนไทย ฉันอยากจะบอกคุณว่า ฉันขอโทษสำหรับความคิดเห็นเชิงลบ จากชาวกัมพูชาบางคน ในวิดีโอของคุณ ฉันหวังว่าคุณจะไม่รู้สึกแย่กับมัน ปิดท้ายกันด้วยท่านนี้ครับ ประเทศไทยพัฒนากว่ากัมพูชาทุกประการ มันจะเจ็บกว่าถ้ามีคนบอกว่า อย่ามาเขมรกับฉัน คอมเมนต์ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นของคนไทย แล้วก็ของคนกัมพูชานะครับ ไม่มีอะไรเลย จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าคนกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้เรื่องข่าวเลยครับ เขาน่าจะโดนปิดข่าวครับ อย่างเรื่องมีเรื่องกับลาวหรือมีเรื่องกับเวียดนามเนี่ยเขาก็ยังไม่รู้เลย เขามาบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับใครเลยนะ ยกเว้นมีเรื่องกับไทยคนเดียวเนี่ยแหละ โอ้โห มาพูดมาได้ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ